รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนนะครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
เรามาเจอกันเป็นประจำเลยนะครับ ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็มยี่สิบห้า
ใช่ครับ
แห่งนี้นั่นเองนะครับ และเช่นเคยครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากพูดคุยกับพี่เฮนรี่และชายนะครับ หรือว่าที่สำคัญครับ อยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมสนุกๆกับทางรายการ Movie Guru ของเราเข้าไปได้เลยนะครับ ที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั้นก็คือ Movie Guru ที วี Show ครับ
คุณผู้ชมครับชายครับแน่นอนครับ เริ่มต้นด้วยช่วง เอส เอฟ News กันดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นช่วงแรกของข่าวสารดีๆ จากทาง เอส เอฟ นะครับ เกี่ยวข้องกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการชมภาพยนตร์นะครับ ในโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทั่วประเทศ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทาง เอส เอฟ นั้นจะมีสิทธิพิเศษมากมายนะครับ จัดมาให้กับแฟนๆ ซึ่งเขามีโปรโมชั่นดีๆ มาบอกเรื่อยๆเลยครับชาย
ใช่ครับ ฟังพี่เฮนรี่พูดแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับทุกคนอยากจะสมัครกันแล้วแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ เพียงคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเป็นสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus เนี่ยนะครับมีความพิเศษรอคุณผู้ชมอยู่มากมายเลยทีเดียว และที่สำคัญครับสมัครไม่ยากสมัครฟรีอีกต่างหากนะครับรู้แบบนี้ช้าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าใครสนใจสมัครเนี่ยนะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ พิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะครับสำหรับคนที่ชอบทานป๊อปคอร์นและสมาชิกของบัตร
ใช่ครับ
เอส เอฟ Plus เนี่ยนะครับมาบอกกันนะครับไปติดตามรายละเอียดกันได้นะครับในช่วง เอส เอฟ News ของเราสัปดาห์นี้ครับ
ช่วง เอส เอฟ News ใครที่กำลังคิดถึงการทานป๊อปคอร์นในโรงภาพยนตร์ต้องฟังทางนี้เลยนะครับ เพราะว่าทาง เอส เอฟ มาเอาใจคอหนังที่ชอบทานป๊อปคอร์นด้วยป๊อปคอร์น Delivery ที่จะมาเสิร์ฟป๊อปคอร์นสดใหม่ให้คุณถึงบ้านหรือที่ทำงาน โดยจะให้บริการผ่านช่องทางที่สะดวกสบายอย่าง Grab Food Line Man และ Food Panda ซึ่งมีให้เลือกมากถึง สี่ รสชาติ ไม่ว่าจะเป็น Original Caramel Corn Cheese Paprika และมีผง Seasoning นะครับ ที่จะมาเพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นไปอีก พร้อมบรรจุในซองซิปล็อกอย่างดีทำให้ป๊อปคอร์นสดใหม่สำหรับคุณผู้ชมที่คิดถึงการชมภาพยนตร์และการทานป๊อปคอร์นไม่ควรพลาดเลยนะครับ แต่ถ้าอยากมาโรงหนัง เอส เอฟ ก็มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus รับสิทธิพิเศษสมัครแพ็กเกจโปรตามเจน ครึ่งราคาเพียง ห้าสิบ บาท จากราคาปกติ หนึ่งร้อย บาท สมัครผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ทุกสาขาได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม โปรดีๆ แบบนี้ เฉพาะสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus เท่านั้น ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสมัครฟรีได้เลยนะครับ ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ทุกสาขา หรือสมัครผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema สะดวกรวดเร็ว แอปเดียวจบครบทุกเรื่องหนัง เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมาซิตี้ ดอท คอม และ Facebook Fanpage อย่างเป็นทางการนั่นคือ เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบครับ
มาอยู่กันต่อในช่วง Movie Guru Highlight ของเรานะครับยังคงเข้มข้นในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์ครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายเบื้องลึกเบื้องหลังรวมไปถึงเรื่องราวเด่นๆประจำสัปดาห์นี้ครับ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนพร้อมกับตัวอย่างใหม่สุดข่าวที่ฮอตที่สุดนะครับ ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
Good morning. Morning. That's me, Millie. Ordinary, boring Millie. Honestly, if this was a horror movie, I'd be one of the first to get killed.
เตรียมหวีดสยองกับการสลับร่างสุดฮาไปกับภาพยนตร์เรื่อง Freaky ผลงานการกำกับและร่วมเขียนบทของคริสโตเฟอร์แลนเดนซึ่งเรื่องนี้ครับก็เป็นภาคแยกจากจักรวาล Happy Death Day ภาพยนตร์แนวเชือดของ Blumhouse Productions จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ Vince Vaughn บังเอิญสลับร่างกับ Kathryn Newton ใครจะฆ่าใครจะถูกล่าติดตามความสนุกบนสยองกันได้เร็วๆนี้ครับ
Who knows how many of our friends he's gonna kill?
Oh my God, it's a slaughterhouse.
I want my body back.
Come and get it.
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
All I have for you is a word. Tenet. Use it carefully. It'll open the right doors, some of the wrong ones too.
ผลงานจากคริสโตเฟอร์โนแลน
How would you like to die?
Old.
You chose the wrong profession.
Tenet วันนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ IMAX ฟิล์ม เจ็ดสิบ มม
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
กลับมาในช่วงที่ สอง รายการ Movie Guru กันแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ วันนี้เราจะไปโฟกัสกันที่ภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันเรื่อง
ใช่ครับ
Vanguard นั่นเองนะครับ เป็นภาพยนตร์ของเฉินหลงที่หลายๆคนรอคอยกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นภาพยนตร์ของเฉินหลงเนี่ยมาในช่วงตรุษจีนใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยความที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ใช่ครับ
สิบเก้า นะครับ ก็เลยทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Vanguard เนี่ยนะครับเลื่อนการฉายมาในช่วงปลายปีนี้แทนครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมพี่เชื่อว่าแฟนๆเฉินหลงนี้รอ มากกับหนังแอคชั่นเรื่องนี้ เห็นได้ชัดจาก production สุดอลังการ ไม่ว่าจะเป็นฉากบู๊ฉากต่อสู้เด็ดๆ แล้วก็ยังมี comedy ตามสไตล์ของเฉินหลงเขาที่ทุกคนโปรดปราน ต้องยอมรับว่าฉากบู๊เขาก็ยังคงเล่นเองเหมือนเดิม แถมยังให้คำแนะนำกับน้องๆ นักแสดงรุ่นใหม่เพื่อให้ทุกอย่างสมจริงมากยิ่งขึ้น
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นการร่วมงานกันครั้งที่ เก้า แล้วนะครับระหว่างเฉินหลงกับสแตนลีย์ตงนั่นเองนะครับที่ทำหน้าที่ทั้งเขียนบทกำกับ
โอ้
แล้วก็ร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับยังช่วยสอนท่าแอคชั่นต่างๆให้กับนักแสดงด้วยอีกต่างหากนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
ใช่ครับ
Vanguard เนี่ยจะมันขนาดไหนวันนี้เรามีตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันในช่วง Movie Guru Focus ละครับ ช่วง Movie Guru Focus
พ่อของโอมาจ่ายมัดจำซื้ออาวุธอำนาจทำลายล้างสูง แต่เขาตายก่อนข้อตกลงจะบรรลุ
หากโอมาซื้ออาวุธจริงๆไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
หัวหน้าครับ แล้วพวกเราจะพกอาวุธได้ไหมครับ
ไม่ คุณทำได้เพียงแค่ช่วยเหลือและเป็นที่ปรึกษาในคดีนี้เท่านั้น
ผลงานกำกับของสแตนลีย์ตง
ยังยืนยันไม่ได้ว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกับการจับตัวคุณฉินด้วยหรือเปล่าหรือเป็นผู้พ่อค้าอาวุธ
ท่านนายยังอยากจะซื้อของอยู่แล้วก็ราคาคือสองร้อยล้าน รับรองว่าได้ของดีแน่นอน
พูดจริงๆนะฉันไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง ฉันมีหน้าที่พาลูกทีมกลับมา เราต้องกลับมาอย่างผู้มีชัย
แวนการ์ดหน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลก
โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ร่วมกับ ที เอ็น บี Media Global และ Warner Brothers Pictures ขอเชิญร่วมสนุกชิงบัตรชมภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง Vanguard ในวันพุธที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีณโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema Central World ให้กับผู้โชคดีที่ตอบคำถามมาว่าหยางหยางรับบทเป็นใครในภาพยนตร์เรื่องนี้คุณผู้ชมสามารถส่งคำตอบร่วมสนุกพร้อมติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru ที วี Show ขอขอบคุณ ที เอ็น บี Media Global Warner Brothers Pictures และโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับชายครับ เรามาโฟกัสกันกับตัวอย่างเรื่องที่ สอง ในช่วง Movie Guru Focus ของเราดีกว่านะครับ กับหนังจากเกาหลีใต้เรื่อง Deliver Us from Evil เป็นการร่วมกันแสดงอีกครั้งหนึ่งของสองนักแสดงชื่อดัง ที่มีชื่อว่าฮวังจองมิน และอีกคนหนึ่งคืออีจองแจนะครับสองคนนี้เขาบอกว่าเคยพบกันครั้งหนึ่งกับหนังที่ดังมากในปี สองพันสิบสาม ที่มีชื่อว่า New World
บทบาทของสองคนนี้ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็คือคนหนึ่งจะรับบทเป็นนักฆ่าครับที่เพิ่งจะปิดจ็อบสุดท้ายไปแล้วก็ต้องการที่จะวางมือแล้วนะครับแต่ว่าเขาเกิดไปพัวพันกับการสืบของคดีเรื่องของการลักพาตัวเด็กนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันเขาก็ต้องพยายามที่จะหนีเอาชีวิตรอดจากอีกคนหนึ่งที่พยายามที่จะไล่ล่าเขาเพื่อเป็นการล้างแค้นนั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าฉากแอคชั่นเนี่ยโอ้โหจะมีความเข้มข้นมากๆเลยนะครับมีทั้งการใช้เทคนิค stop motion นะครับรวมไปถึงการจับภาพการชกต่อยจริงๆเพื่อให้ดูสมจริงให้มากที่สุดนั่นเองครับ
โอ้ ภาพยนตร์เรื่อง Deliver Us from Evil มีการถ่ายทำในต่างประเทศอยู่หลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่น และชายรู้ไหมว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของหนังเรื่องนี้ถ่ายทำในประเทศไทย แล้วเขาบอกว่ามีฉากไล่ล่ายิงกันสนั่นเมืองเนี่ยบนรถสามล้อตุกๆของเรานั่นแหละ
อ๋อ
ซึ่งผู้กำกับคนนี้ฮงวอนชานเนี่ยต้องการให้มีความแปลกใหม่กับมิติหนังเรื่อง Deliver Us from Evil หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Deliver Us from Evil มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ครับ
너에게 주는 마지막 임무다.
레이, 그 백정놈이 지 형 죽인 놈 찾겠다고 피를 뿌리고 다닌다던데. 곧 우리 쪽에도 들이닥칠 거야.
알고 있었지 너. 그래서 나한테 맡긴 거지.
레이가 그래.
난 너와 연관된 인간들을 모두 죽일 거야.
더 이상 쫓아오면 넌 내 손에 죽는다.
내 손에 죽기 전에 인간들이 제일 많이 하는 말이 뭔지 알아? 이럴 필요까지는 없지 않느냐는 말이야.
그게 누구냐고?
기대하라고. 아직 끝난 게 아니니까.
Why would you want to get him so badly?
The reason doesn't matter.
สนับสนุนโดย Santa Fe
ถ้าคุณมาดูหนังเพราะอยากมาผ่อนคลาย แอบมาระบาย หรือบางทีก็แค่ มาหาเรื่องใกล้เธอ ไม่ว่าเหตุผลของคุณคืออะไร ขอแนะนำ เอส เอฟ Plus บัตรใหม่ ยิ่งดูหนังเยอะ ยิ่ง Plus Reward ได้เยอะ หรือจะ Plus Pro ตามเจน ได้ส่วนลดตามวัยเพิ่มด้วยนะ
สมัครฟรีที่ เอส เอฟ เท่านั้น นาย plus นะ คุณ plus ยัง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของ Movie Guru กันแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะส่อง Spotlight ให้กับภาพยนตร์เรื่อง Tenet กันต่อนะครับ เรื่อง Tenet เนี่ยนะครับเขาบอกเลยนะครับว่าเรื่องของนักแสดงเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าได้นักแสดงคุณภาพมากมายมารวมตัวกันอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ครับ อืม โอ้
เพราะว่าผู้กำกับอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการเลือกนักแสดงมากๆเลยทีเดียว
โอ้
อย่างคนแรกนะครับที่รับบทนำก็คือจอห์นเดวิดวอชิงตันเนี่ยหลังจากที่เขาได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Black Klansman เขาก็เลยคิดว่าคนนี้น่าจะเหมาะกับบทนี้มากเลยทีเดียวนะครับ
อืม
และก็ไม่ผิดหวังอย่างที่เขาคาดเอาไว้จริงๆ เพราะว่าจอห์นเดวิดเนี่ยเขาสามารถที่จะวิเคราะห์เข้าใจบท แล้วก็แสดงออกมาได้ตรงตามที่ตัวผู้กำกับเขาต้องการเลยจริงๆนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือโรเบิร์ตแพตตินสันนั่นเองนะครับ จะมารับบทเป็นคู่หูของจอห์นเดวิดนั่นเองนะครับ เรื่องของมิตรภาพของสองคนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็มีความสลับซับซ้อนมากเลยทีเดียว มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ทำให้โรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ยเขารู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็อยากจะมาร่วมงานด้วยสาเหตุนี้นั่นเอง
อีกคนหนึ่งก็ไม่แพ้กันสำหรับเคนเนธ บรานามารับบทเป็นต้องบอกว่าชาวรัสเซียที่มีอำนาจมีอุปนิสัยที่โหดเหี้ยมมาก เขาจะมีภรรยาสาวสวยคนหนึ่งในเส้นทางชีวิตของเขาที่รับบทโดยเอลิซาเบธ เดเบกี้จริงๆแล้วในบทร่างแรกเนี่ยภรรยาของตัวละครของเคนเนธ บรานาเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า แต่พอได้ cast เอลิซาเบธมาแล้วมีการแก้ร่างของบทอีกครั้งหนึ่งนอกเหนือจากนี้นั้นนักแสดงทุกคนต้องเรียน stunt ของตัวเองครับ เรียกว่าห้ามใช้ตัวแทนครับ นั่นคือสไตล์ของโนแลนอยู่แล้ว ซึ่งทำให้ทุกอย่างนั้นต้องทุ่มเทมากขึ้น วันนี้นะครับเราสองคนยังคงมีบทสัมภาษณ์ของทีมงานนักแสดงหลักมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ไปติดตามรายละเอียดของภาพยนตร์เรื่อง Tenet กันได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ ช่วง Movie Guru Spotlight
To do what I do, I need some idea of the threat we face. Audiences have never seen anything like this before. Uh, no, without a doubt, no.
All I have for you is a word. Tenet.
At the core of it is a man trying to basically save the world. His whole world, everything he believed in has turned upside down.
You are inverted. The world is not.
Whoa. Just based off of the concept of this thing, the training was paramount.
John David had to throw himself into it. That imposed, you know, huge demands on him physically.
It was intense. I mean, these stunt guys who've been around a long time, they were learning, which was the fun challenge of it all.
If we hadn't had a performer of such skill and energy, those things wouldn't have been possible to do in camera.
One, action. Chris is such a unique storyteller. All his films stay with you for so long. I have to credit being able to shoot the way he shoots. <laughs> It's almost like documentary-like. It's all practical, it's all there. It just pumps you up to know that. And the audience gets to experience that. They're gonna see that it's not green screen, and they're gonna be amazed by it. I think you're seeing Christopher Nolan inspired. I think he's had so much fun with this, and it shows. You're going into an experience that you've never had before in the cinema.
I gather you have an interest in a certain Russian national.
I play a character called Andre Sator. He is ruthless and he is egotistical, and it's truly terrifying.
This is where our worlds collide.
We're in a really high-stakes thriller. This movie is unique at the level and size and scale of filmmaking. Once you're on the ride of Tenet, you're gonna have to really hold on to your seat.
How would you like to die?
Oh.
You chose the wrong profession.
All I have for you is a word. Tenet.
Kat is an incredibly intelligent person, very intuitive. She can be manipulative if she wants to be, but she's been held captive by this person. Making this film has been completely remarkable. Nobody can really hold a candle to what Chris Nolan does, which is create this epic tale of survival and in it thread an incredibly human story.
You want to crash a plane?
But not from the air. Don't be so dramatic.
Neil's the type of person who appreciates chaos. He likes it when things don't make sense.
Well, I've seen too much. Well, we'll try and keep up.
A lot of these sequences, you kind of read it in the script and you just think, yeah, would be cool in a movie. And then you get to set and it's like, yeah, we've got a seven forty-seven, we're crashing it into a building. That's how we're achieving the seven forty-seven crashing into a building. It feels very, very real, essentially because it is <laughs> real.
คุณผู้ชมครับชายครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight เรื่องที่ สอง ของเรานั้น ยังคงอยู่กับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Greenland Greenland เป็นหนังที่ฮอลลีวูดเนี่ยชอบสร้างเป็นหนังแนวมหันตภัยครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะมีอุกกาบาตเนี่ยมาชนโลกทุกๆ คนนั้นจะต้องหนีตาย ส่วนใครที่ มาอยู่ร่วมกันก็ต้องปกป้องซึ่งกันและกันก่อนที่โลกจะแตก
ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นผลงานของ Rick Roman Waugh นั่นเองนะครับผู้กำกับภาพยนตร์แอคชั่นสุดระทึกอย่าง Angel Has Fallen ภาค้ที่
โอ
สามนั่นเองนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการกลับมาร่วมงานกับ
อืม
Gerard Butler อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาต่างคนต่างเป็นแฟนของผลงานซึ่งกันและกันนั่นเองแล้วก็มีมิตรภาพมายาวนานถึง สิบสอง ปีแล้วนะครับซึ่งนอกจาก
โอ้
Gerard Butler เนี่ยนะครับจะมารับบทเป็นจอห์น กเรตี้วิศวกรโครงสร้างที่ต้องการที่จะต่อสู้เพื่อครอบครัวแล้วเขาก็ยังนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยครับ
เราต้องยอมรับว่าหนังเรื่อง Greenland ก็เป็นหนังฮอลลีวูดอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าสู่โหมดของโรคเลื่อน เลื่อนฉายตั้งแต่มิถุนาเป็นหนังใหญ่ซัมเมอร์จนเลื่อนมาเรื่อยๆแต่ว่าก็มีการฉายในหลายประเทศในแถบยุโรปไม่ว่าจะเป็นประเทศอย่างเบลเยียมฝรั่งเศสแล้วก็ประเทศแถบสแกนดิเนเวียซึ่งประสบผลสำเร็จมากและตอนนี้ก็จะมีการขยายมากขึ้นรวมถึงในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในเอเชียก็จะมีไต้หวันแล้วก็บ้านของเราด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่อง
ใช่
Greenland มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ
กรีนแลนด์นาทีระทึกวันสิ้นโลก
Seek shelter immediately. Seek shelter immediately.
หนังภัยพิบัติเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปี ทุนสร้าง หนึ่งพัน ล้านบาท เมื่ออุกกาบาตลูกใหญ่กำลังจะชนโลก จอห์นแกริตี้และครอบครัวได้รับเลือกให้หลบภัยในศูนย์พักพิง แต่เขาต้องพบกับความโกลาหล จนมีเหตุให้พลัดพรากจากครอบครัว จอห์นจึงทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาภรรยาและลูกก่อนที่โลกจะแตกดับลงต่อหน้าต่อตา
Swear, I'm gonna get my family into that bunker.
I know you will, son.
ภาพยนตร์เรื่อง Greenland เป็นผลงานจากผู้อำนวยการสร้างจอห์นวิกและ Clash of the Titan กำกับการแสดงโดยริกโรมันวาจาก Angel Has Fallen นำแสดงโดยเจอราร์ดบัตเลอร์ที่แจ้งเกิดจากบทนักรบสปาร์ตาพระเอกหนังเรื่อง สามร้อย ร่วมด้วยโมเรนาบัคคาริน ผู้รับบทเป็นแฟนของเดดพูลในหนังซูเปอร์ฮีโร่เดดพูลทั้งสองภาค หัวใจสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้คือ การร่วมฉลองการเป็นฮีโร่ของคนหลายรูปแบบทั้งคนที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อช่วยชีวิตคนที่พวกเขารัก คนที่ลุกขึ้นสู้กับความยากลำบาก หรือคนที่ต้องเสียสละตัวเองเพื่อสังคมทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานทางการแพทย์ในโรงพยาบาล หรือคนขับรถพยาบาล ภาพยนตร์เรื่องกรีนแลนด์ได้เล่าเรื่องคนเหล่านั้นที่พยายามช่วยเหลือคนอื่น ทั้งๆที่พวกเขารู้ดีว่าอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้อีกแล้วก็ได้
If you are hearing this broadcast, seek shelter immediately.
What is it? What's going on?
หาที่หลบภัยให้พร้อม หากคุณยังมีชีวิตอยู่ พบกับมหันตภัยครั้งใหญ่แห่งปีในกรีนแลนด์นาทีระทึกวันสิ้นโลก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond
หมดเวลาแล้วครับ แต่ก่อนหมดเวลาก่อนจากกันไปคืนนี้มาย้ำกันอีกครั้งนะครับ ล่าสุดนั้นพี่ไปเช็คข่าวเรื่องราวของคนที่ส่งภาพวิดีทัศน์หมายถึงภาพถ่าย ภาพวิดีโอที่ถูกส่งเข้าไปเพื่อประกวดนะครับนงนุช Photo Contest นะครับภายใต้หัวข้อสวนนงนุชหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลก กับการบินโดรนเพื่อถ่ายวิดีทัศน์ในหัวข้อความงามกลางหุบเขาไดโนเสาร์นะครับตอนนี้เข้ามามากมายเพราะฉะนั้นรีบสมัครกันนะครับภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ใครที่สนใจสมัครสามารถสมัครได้โดยผ่านออนไลน์ หรือว่าสอบถามรายละเอียดโดยผ่าน ไลน์ Official ของสวนนงนุชพัทยาพร้อมทักหมายเลขโทรศัพท์อย่างเป็นทางการเช่นกันครับ
และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลยครับสัปดาห์นี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วด้วยนะครับในการเข้าชมสวนและก็การแสดงฟรีตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้นะครับซึ่งจังหวัดผู้ที่มีสิทธิ์ในครั้งนี้เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับได้แก่สระแก้วลพบุรีสุพรรณบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครจันทบุรีตราดและกรุงเทพมหานครสิบเขตด้วยกันนะครับได้แก่ดินแดงพญาไทบางซื่อราชเทวีดุสิตบางเขนสายไหมดอนเมืองหลักสี่และจตุจักรครับ
ใช่ครับ ใครสะดวกเขตไหนสามารถเข้าไปได้ใครอยู่จังหวัดไหนที่ระบุไว้นะครับสามารถไปชมฟรีที่สวนนงนุชพัทยานะครับวันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ Prince Theatre Heritage Stay โรงภาพยนตร์ที่แปลงมาเป็นสถานที่พักสุดฮิปนะครับใจกลางบางรักถนนสีลมเองนะครับ
และต้องขอขอบคุณเสื้อผ้านะครับของพี่เฮนรี่และก็ชายด้วยนะครับจาก Beverly Hills Polo Club นะครับและที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามชมรายการ Movie Guru ของเรานะครับ
ท่านใดที่พลาดการชมสามารถเข้าไปดูใน YouTube Channel อย่างเป็นทางการของเราได้นั่นคือ Movie Guru ที วี Show ท่านใดที่อยากจะเข้ามาทักทายเราสองคนนะครับเหมือนที่ชายกล่าวไว้ตอนต้นรายการสามารถเข้าไปใน Facebook อย่างเป็นทางการของเราได้ภายใต้ชื่อเดียวกัน Movie Guru ที วี Show ครับ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับอย่าลืมกลับมาเจอกับชายและพี่เฮนรี่และรายการ Movie Guru ได้ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ